พาชมสวนยายหนิงคุณแม่ของชมพู่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีที่น่าสนใจมากๆสำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสวนของคุณยายหนิงค่ะ เป็นคุณแม่ของสาวชมพู่อารยาจะเป็นยังไงกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยา กับนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกัน ก็มีโซ่ทองคล้องใจอย่างสายฟ้าและพายุ มาเป็นผู้เติมเต็มให้กับครอบครัวนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กำลังน่ารักน่าชังกำลังดื้อนิดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าหากพูดถึงการเลี้ยงลูกของคุณแม่วารีนั้น ที่เลี้ยงลูกออกมาให้เป็นซุปตาแดงแบบนี้ สาวชมพู่ก็ได้บอกว่า เราชอบที่เรารับตัวเราเองได้ เรารักตัวเราเองที่เป็นแบบนี้ ซึ่งมันคืออะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ แม่ก็ไม่ได้มีคำพูดอะไรที่เก๋ๆ ไม่ได้มีคำคมอะไร แม่เราจบป.4 แต่ทำไมฉันถึงเป็นชมพู่อารยาได้ เราลองย้อนนึกกลับไป แม่ไม่เคยส่งเราไปเรียนพิเศษเลย ฉันไม่เคยได้เรียนบัลเล่ต์แจ๊สแดนซ์หรือว่าเปียโนอะไรกับเขา ฉันอยากจะทำโน่น อยากจะทำนี่ แต่ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวที่ธรรมดา แต่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักฉันในนามชมพู่อารยาได้ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านมาชมสวนของคุณแม่ ที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ก็ต้องขอชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้ ไม่รอช้ามาชมสวนกันเลยค่ะ